สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะ ก็วันนี้นะฮะก็มาแบบ นะฮะ มาสไตล์รถซิ่งนะครับผมครับก็คันนี้นะฮะวันนี้ผมได้คันนี้มานะฮะพอดีลูกค้าเขาเอามาให้มาก็เอามารีวิวให้ทุกคนนะฮะเอามารีวิวให้กับ FC ทุกคนที่ หารถราคาเบาๆนะฮะหารถราคาแสนกว่าบาทนะฮะตัวนี้นะฮะถ้าพูดถึงนะฮะถ้าเกิดว่า สภาพป้ายแดงฮะอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอยู่ประมาณ 5-6 แสนบาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะ ราคาตัวนี้นะฮะเป็นราคาที่ค่อนข้างจะเบามากนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ารถคันนี้นะฮะรุ่นนี้ มิลานปี 13 นะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัว E นะฮะระบบไฟฟ้านะครับ ก็ตามสภาพเลยนะฮะเหมือนเดิมครับตามสภาพค่อนข้างจะ แต่งมานิดนึงนะฮะ คือสีตัวนี้นะฮะ อย่างตัวนี้นะฮะสีตัวนี้นะฮะ คือลูกค้าน่ะเขาเก็บมานะครับเขาเปลี่ยนสีมาแล้ว มันเป็นเหมือนเพิ่มสีนะครับจริงๆแล้วสีเขาจะอยู่ประมาณสีเขียวนะฮะแต่ว่าตัวนี้คือเพิ่มสีแล้ว แล้วก็อาจจะมีการเจาะรูนิดนึงนะฮะสไตล์วัยรุ่นของเขานะฮะ มีเจาะรูนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเอาไปก็คือไปเก็บงานเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรวมๆนะฮะว่าตัวนี้มีเก็บงานกี่ชิ้นนะฮะ ตัวนี้ก็คือมีเก็บนะฮะกันชนหน้านะครับกันชนหน้า ฝากระโปรงก็คือยังโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับตัวนี้ภาษีอยู่ที่30 มิถุนา 63ขาด1ปีนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าใครเอาไปนะครับขายตามสภาพเหมือนเดิมนะครับก็ สำหรับพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสองนะฮะที่ว่าใครซื้อขายรถยนต์มือสองนะฮะ คันนี้เลยครับตอบโจทย์ครับคันนี้เลยฮะคันนี้รถทำกินนะฮะคันนี้รถทำกำไรได้นะฮะ ตัวนี้นะฮะก็คือเก็บเนี่ยฮะ กันชนหน้านะครับกันชนหน้านี่ถึงทั้งแถบเลยนะฮะเพราะว่าลูกค้าเขาเจาะมานะฮะเห็นไหมครับลูกค้าเขาเจาะมานะครับก็มีการ ทำช่วงกันชนหน้ามานะฮะก็ถือว่า พวกไฟอะไรนะนี่ฮะไฟเห็นไหม คือขอบมันจะกว้างครับมันจะขึ้นนะครับเห็นไหมครับคือปกติแล้วรถนะฮะปกติแล้ว ฝากระโปรงกับแก้มเนี่ยจะอยู่คล้ายๆชิดๆกันนะฮะแต่ตอนนี้คือมันกว้างขึ้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้สีสันสวยนะครับมีสีสันสวยนะครับแต่ว่ามีตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับมันจะเป็นรอยครูดนิดนึงนะฮะเนี่ยมีรอยครูดนะฮะเพราะว่า ไปขูดต้นไม้มานะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฮะดูข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ทีละอย่างนะครับว่ารถมีเก็บงานอะไรบ้างฮะยางโอเคฮะแม็กสวยนะครับคันนี้ใส่แม็กมานะฮะแม็กสวยนะครับ มาดูรอบฝั่งนี้นะครับ จะมีเก็บกันชนหลังนิดนึงนะฮะ เก็บกันชนหลังนิดนึงนะฮะกันชนหลังนะฮะแต่ว่าฝากระโปรงหลังคาโอเคปกติครับใช้ได้ครับถือว่าเก็บงานน้อยนะฮะ เก็บกันชนหลังนิดนึง มาดูฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็ ไม่มีอะไรฮะฝั่งนี้ก็โอเคนะฮะ ถือว่าโอเคนะสีสันสวยฮะ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันดูข้างหน้ากันว่ารถคันนี้เดิมไหม มาดูห้องเครื่องเลยครับ มาตรงนี้เลยฮะมาดูตรงนี้เลยฮะ คือรถทุกคันนะครับที่ว่าขายไปนะฮะถ้าเกิดว่าใครได้รถผมไปช่วงโควิดนะฮะถือว่าได้รถราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากนะครับ ถูกมากจริงๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้รถแพงครับรถราคาแพงขึ้น ตัวนี้นะฮะตัวนี้มาดูเลยนะครับตัวนี้มาดูเลยฮะตัวนี้รถหน้าเดิมนะครับไปเห็นไหมครับ พวกเม็ดอาร์ตยังอยู่นะฮะ ซุ้มเดิมหมดเลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะแต่ว่ามีการเก็บสีมานะฮะทำสีมาเพราะว่า แต่สีผมบอกเลยนะฮะว่ารถคันนี้ สีดำนะครับ จริงๆมันเป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวอ่อนแต่ว่า เจ้าของเดิมเขาไปทำสีดำเพิ่มนะฮะแต่ว่าได้ลงเล่มแล้วนะฮะมันเป็นดำเขียวนะครับนะฮะ ตัวนี้จะต้องเก็บงานเพิ่มก็มีพวกซุ้มล้อนะฮะตัวนี้ฮะเห็นไหมครับลูกยาง ตรงซุ้มล้อนะฮะเห็นไหมครับส่องไปเลยครับ ยางจะไม่มีนะฮะซุ้มล้อนะฮะ ยางที่ว่าคือเวลาฝนตกนะ หินดินกระเด็นไปหมดนะฮะ ก็ต้องไปเก็บงานเอานะครับ ตัวนี้นะฮะต้องไปเก็บงานเอานะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังไหมมาดูภายในก่อนดีกว่า เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่าสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่าฮะ เครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่ว่ากรองตัวนี้นะฮะ มันจะดังนิดหนึ่งนะครับกรองตัวนี้นะฮะ มันจะสั่นนิดหนึ่งกิ๊บอาจจะหลุดนะฮะ เนี่ยสั่นนิดหนึ่งครับ แต่น้ำไม่มีดันนะครับน้ำไม่มีดันนะครับ ปกตินะฮะแบตเตอรี่ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่ารถถือว่าสภาพก็ถ้ารวมๆแล้วก็โอเคนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้วฮะแต่ว่าโช้คช่วงล่างเขาจะแต่งมานะฮะจะโหลดต่ำมานิดหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเอาใจวัยรุ่นนะครับนะฮะเอาใจคนที่ว่า กำลังเป็นขาแว้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในก่อนดีกว่าฮะไปดูภายในปะ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อนฮะดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อนตัวนี้เลยฮะ ดูข้างหลังตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ข้างหลังน็อตไม่ขยับนะครับเดิมหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับอาร์ตเอิร์ธอยู่ครบครับน็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยชนนะฮะรถคันนี้นะฮะไม่เคยชนฮะ เนี่ยน็อตไม่เคยขยับนะครับ แต่ว่ายางอะไหล่นะฮะยางอะไหล่ไม่มีครับ ยางอะไหล่คือได้สภาพมานี้นะฮะยางอะไหล่ไม่มีนะฮะ แต่ว่าแม่แรงมีนะครับแม่แรงมี แจแถมมาให้ อันหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาถอดออกแล้วก็ เหมือนประมาณว่า มันหายนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า นะฮะมาดูภายในกันนะฮะว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ มาดูเลยนะครับ ภายในตัวนี้ฮะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะ ก็คอนโซลหน้าก็ถือว่าใช้ได้ครับฮะ มาดูข้างหลังก่อนนะครับคอนโซลหน้าก็ถือว่าดีนะฮะสวยดีนะฮะ ดูข้างหลังก่อนนะครับข้างหลังนี่ก็คือเบาะคือต้องซักไปซักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะมีฝุ่นมีอะไรฮะยังไม่ได้ซักเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครเอาไปก็ต้องซักนิดหนึ่งนะฮะ เอาไปดูที่ไมค์กันดีกว่าฮะไปดูที่ไมค์กันว่าไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่ครับ รถคันนี้นะฮะรถคันนี้ไมค์วิ่งอยู่ที่ 125,078 นะครับถือว่าวิ่งไม่เยอะนะเพราะว่า รถปีแค่ปี 13 เองนะฮะถือว่าวิ่งก็ถือว่าไมค์ไม่เยอะนะฮะแต่ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะรุ่นนี้นะฮะคือไม่ใช่รุ่นนี้แต่ว่ารุ่นตัวนี้นะครับที่ผมเอามาเนี่ย ระบบก็คือไฟฟ้าสองข้างคือปรับไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้านะฮะแต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ข้างหนึ่งก็คือฝั่งนี้พับได้แต่ว่าฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายพับไม่สุดนะฮะถือว่าน่าจะเป็นที่มอเตอร์นะฮะ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ เจ้าของลูกค้าได้เปลี่ยนมานะฮะตัวนี้ฮะเป็นพวงมาลัยซิ่งนะฮะแล้วแต่นะฮะไม่มีนะฮะไม่ดังนะฮะแต่จะมาดังตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ มันจะมาทำปุ่มตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันดูดีกว่า อ๋อลืมไปครับจริงๆแล้วการค้าขายนะฮะต้องชัดเจนนะครับจริงใจต้องชัดเจนนะฮะตัวนี้รถเดิมไม่เดิมดูตรงนี้ฮะ นี่ลืมไปนะฮะ แหมบางครั้งก็ลืมนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับเดิมเดิมหมดเลยนะฮะเดิมหมดเลยเนี่ยคือรถถ้าพูดถึงสภาพรถนะฮะ ตัวนี้คันนี้ได้รถสวยนะฮะได้รถเดิมนะแต่ว่าต้องไปเก็บฝากระโปรงนิดนึงฝากระโปรงนะฮะเก็บฝากระโปรงแล้วก็ เฮ้ยฝากระโปรงไม่ต้องเก็บไปเก็บ กันชนหน้าพูดผิด ไปเก็บกันชนหน้านะฮะเพราะว่าเขาทำมาไม่สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะมาดูข้างหลังนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดู ทุกบานเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะเดิมหมดเลยนะฮะเดิมไม่ต้องกลัวครับซื้อรถมือสองครับ แต่อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วนะครับว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือราคานะครับ ถ้าเกิดราคารถไม่สวยราคาพอฟังได้เนี่ย เราสามารถที่จะ เอาไปเก็บงานได้ แล้วก็เอาไปซ่อมนะฮะไปซ่อมเผื่อซ่อมนิดนึงแล้วก็เอาไปขายต่อได้นะฮะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย ห้องผู้โดยสารนะครับ เห็นไหมครับ เดิมไหมฮะ เดิมนะเดิมนะ เดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ คืออยากให้ทุกคนที่ว่าเอารถไปนะครับ ที่ว่ามาไกลๆนะฮะบางคนก็ โทรมาจากนราธิวาสเชียงใหม่นะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะก็ ไม่อยากให้เสียเวลานะครับ คือตัดสินใจได้เลยนะฮะเดิมนะครับ ฝั่งนี้เดิมเดิมหมดเลยนะครับ คือบางครั้งการเดินทางก็เหนื่อยนะฮะเสียเวลาด้วยมารถมาพูดมาถึงแล้ว รถไม่สวยครับ รายงานไม่ตรงนะฮะ นะ มันก็เหมือนแบบเสียความรู้สึกทั้งสองฝ่ายนะครับ เอาแบบไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ ประตูนี่เดิมหมดเลยนะฮะประตูเดิมหมดเลยนะฮะ ตามซอกตามมุมนี่คือเดิมหมดเลยนะครับ ไม่เคยชนนะฮะไม่มีชนนะฮะ สองฝั่งเลยเดิมเลย เดี๋ยวเราไปลองขับดูไหมไปลองขับดูว่ารถเอาไปเช็คเกียร์ระบบเกียร์นะฮะเพราะว่ารถตัวนี้นะฮะรถตัวนี้เป็นรถตัวเล็กนะครับ เป็นรถคันเล็ก เครื่องแค่1,200นะฮะตัวนี้เครื่องเล็กมาก ก็คือการใช้งานหนักก็ถือว่า มันเป็นรถที่ใช้ในเมืองนะฮะแล้วก็คือการรถมันทรงมันเล็กนะฮะพอทรงมันเล็กมันก็สามารถที่จะจอดได้สะดวกสบายนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นแม่บ้านนะครับ คนที่เป็นวัยรุ่นนะฮะเหมือนว่ากำลังซื้อรถยังไม่ เยอะเท่าไหร่ก็คือแสนกว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูเกียร์กันนะฮะ ลองดูเกียร์แล้วก็ดู ระบบช่วงล่างนะฮะโอเคปะ โอเคครับผมครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คระบบเกียร์นะฮะว่ารถตัวนี้นะฮะรุ่นนี้นะฮะรถที่มันเป็นออโต้นะฮะต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะฮะเวลาซื้อรถยนต์มือสองนะฮะต้องรอบคอบนิดหนึ่งเพราะว่า เวลาเราซื้อรถไปแล้วนะฮะไอ้พวก ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดเลย มันมีค่าซ่อมบำรุงหมดเลย นะฮะเราจะทำยังไงก็ได้ที่เราซื้อรถแล้วเรา save ตัวเองที่สุด จริงปะ คือเวลาเป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองแม่ค้ารถยนต์มือสองเนี่ยเวลาซื้อรถไปเนี่ยต้องคำนวณราคารถ พอคำนวณราคารถไม่พอคำนวณค่าใช้จ่าย คำนวณค่าใช้จ่ายไม่พอต้องคำนวณค่าซ่อมบำรุง ว่าทุนเท่านี้ซ่อมเท่านี้กำไรเท่าไหร่ โอเคไหมฮะผมจะ เช็คให้หมดเลยว่าคุณจะต้องเก็บงานกี่ชิ้น ทำงานเก็บกี่อย่างนะฮะ เดี๋ยวผมมาดูมาเช็คระบบเกียร์ว่าเกียร์ตัวนี้เป็นไงบ้างฮะ ว่าเอาเกียร์ตรงนี้สมบูรณ์ไหมต้องไปซ่อมไหม ระบบเกียร์นะฮะเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้านะฮะ มันไม่ใช่เหมือนพวก Vios สมัยก่อนนะฮะ ระบบตัวนั้นจะระบบมันน้อยตัวนี้มันจะมีสมองเกียร์นะฮะ มันค่อนข้างจะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะฮะถ้าเกิดส่วนใดส่วนหนึ่งมันเสียไปเนี่ย มันจะต้องดูแลมันซ่อมมันนะฮะ นี่นะครับ ระบบแอร์ก็ถือว่าเย็นนะฮะระบบแอร์นะเย็นนะฮะ เดี๋ยวผมไปเช็คเกียร์นะฮะมาดูเกียร์พร้อมๆกันนะฮะว่ารถคันนี้เกียร์สมบูรณ์ไหมฮะ ผมจะไปที่ตัว R นะฮะเห็นไหมครับ เกียร์ไม่มีกระตุกนะฮะ อันนี้ไปตัว D นะฮะไม่มีกระตุกนะครับ ไม่มีกระตุกนะฮะปกตินะฮะถือว่าสมบูรณ์นะฮะ การเช็คเกียร์ไม่ยากครับดูอย่างนี้ฮะเช็คอย่างนี้ฮะ เหยียบเบรกแล้วก็ดึงเกียร์ลงมาเลยนะครับ โอเคครับผมครับเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะฮะว่ารถคันนี้โอเคไหม แต่ช่วงล่างผมบอกได้แล้วผมลองมาแล้ว ช่วงล่างนี่คือต้องไปเก็บงาน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสไตล์แบบว่าวัยรุ่นนะฮะไม่ต้องเก็บ เพราะว่าช่วงล่างมันโอเคแล้วฮะแต่ว่ารถมันแข็งนิดหนึ่งเพราะว่ารถมันโหลดมานะฮะ โอเคครับไป ก่อนอื่นนะครับก่อนขับรถนะฮะก่อนขับรถต้องคาดเข็มขัดทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะฮะเพราะว่าต้อง safe ก่อนนะฮะ โอเคครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะฮะก็ ตั้งกระจกข้างหลังนะฮะ มองกระจกซ้ายขวาให้ชัวร์ก่อนที่จะออกรถนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะเพราะว่ากระจกหน้าหลังนี่ซ้ายขวานี่สำคัญนะฮะ โอเคนะครับผมครับไป เดี๋ยวไปลองดูเนี่ยฮะ รถคันนี้ก็ถือว่า เกียร์ไม่กระตุกนะฮะเกียร์ขับดีนะฮะ แต่จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะแต่ ระบบไฟเลี้ยวปกตินะครับไฟหน้าได้ลองแล้วนะทดลองแล้วก็คือปกติใช้ได้ปกตินะฮะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ปกตินะครับ น้ำไม่น่าจะมีนะครับผมยังไม่ได้เติมน้ำแน่นอนเลยฮะน้ำไม่ขึ้นนะฮะ น้ำไม่ขึ้น โอเค ตอนนี้ก็มาถนนใหญ่แล้วนะครับก็ถือว่า ช่วงล่างนะอย่างที่ผมบอกนะฮะอย่างที่ผมบอกก็ถือว่าช่วงล่างก็ถือว่ายังแข็งนะฮะ กระด้างกระด้างอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าถ้าคนเป็นวัยรุ่นนะฮะคอวัยรุ่นนะฮะถูกใจแน่นอนฮะ คุณไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อโช้คใหม่นะฮะแม็กก็ลงมาให้แล้วนะถือว่าสวยนะแม็กสีสันสวยไม่ถือว่าไม่โทรมยางก็พร้อมนะฮะ ภาษีขาด1 ปีนะฮะมีเก็บกันชนหน้า ใช่กันชนหน้านะฮะชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วก็เก็บ ฝั่งขวา ก็ถือว่าเก็บไม่เยอะนะครับเก็บไม่เยอะนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หารถสวยๆหารถสภาพดีๆฮะสำหรับพ่อค้ารถยนต์มือสองแม่ค้ารถยนต์มือสองที่ติดตามอยู่นะฮะ ก็ถือว่า ได้รถไปใช้นะฮะเอารถไปขายได้นะครับเอารถไปทำกำไรต่อได้ นะฮะ ก็สำหรับคนที่เป็น FC นะฮะที่ว่าไม่ได้ทำรถยนต์มือสองนะฮะไม่ได้รู้เกี่ยวกับรถมือสองนะฮะไม่ต้องกลัวฮะ คลิปทุกคลิปนะฮะที่ผมรีวิวนะฮะผมจะบอกทุกอย่างเลยนะฮะ เวลาคุณไปซื้อรถนะฮะคุณก็ ดูคลิปผมไปนะฮะว่ารถดูตรงไหนนะฮะเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปสอนดูรถนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดผมว่างแน่นอนนะฮะผมจะทำคลิปสอนดูรถแต่วันนี้ขายไปสอนไปครับขายไปพูดไปนะฮะอาจจะพูดเยอะนิดนึงนะฮะก็ นะ แต่ว่าก็ต้องพูดนะฮะถ้าไม่พูดคนก็ไม่รู้นะฮะก็เดี๋ยวผมไปสรุปราคากันไหมฮะช่วงล่างก็ถือว่าโอเค แข็งๆ เป็นโช้คที่เขาตัดมานะฮะ เครื่องเสียงใช้ได้ครับ เครื่องเสียงดังอยู่นะฮะ เครื่องเสียงดังนะครับ เครื่องเสียงดังดีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูกันว่าราคาเป็นเท่าไหร่ เป็นไงบ้างครับผมครับรถคันนี้ฮะถูกใจนะฮะถูกใจไหมครับถูกใจ FC ไหมฮะถูกใจพ่อค้ารถยนต์มือสองฮะถูกใจแม่ค้ารถยนต์มือสองไหมครับรถคันนี้นะฮะผมสรุปเลยนะฮะรถคันนี้ถ้าเกิดว่าปกติแล้วนะครับปกติที่ว่าสวยๆนะครับจอดขายหน้าเต็นท์นะฮะปกติสวยๆนะครับเขาขายอยู่ที่ 235,000 ฮะแต่วันนี้นะฮะ Tee Pattaya นะครับเป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองที่ว่าขายตัดนะฮะขายส่งให้กับทุกคนนะฮะขายส่งให้กับพ่อค้ารถยนต์มือสองทั่วประเทศไทยนะฮะวันนี้นะครับวันนี้เอาไปที่ 168,000 ฮะเอาแค่นี้พอนะฮะแต่ถ้าเกิดชอบนะฮะเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะฮะอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ